ค่ะวันนี้ดูบวบเหลี่ยมค่ะ ตอนนี้เขากำลังจับลูกเยอะๆ ลูกเล็กๆก็เยอะข้างบน ส่วนสามลูกนี่ก็ใช่ค่ะ แล้วก็ทางนี้ก็จับ เนี่ยสองลูกเล็กๆ ค่ะ ทางนี้สามลูกติดดินค่ะ ลูกจะงอ ถ้าทำค้างให้เขาจะสวยสองลูก ที่เห็นเห็นนี่ก็ ใบมันบังเนาะ ก็มีสาม สามลูกเยอะเหมือนกัน บวบเหลี่ยมเหมือนกัน ปีนี้เป็นดกค่ะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ นอนติดดินค่ะ ส่วนทางโน้นลามเครือก็มีจับหมากเหมือนกันเล็กๆ ค่ะ ลูกเล็กๆค่ะ ทางโน้นก็มีหนึ่งลูก ค่ะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ บวบเหลี่ยม เขาจะห้อยยาวสวยนะ ถ้าทำค้างให้เขาดีๆ จะตรงเลยนะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ บวบเหลี่ยม อันนี้หนึ่งลูกค่ะ ออกมาสวยๆ อันนี้ก็ใช่ค่ะ บวบเหลี่ยม ตรงเลย ยาวเฟื้อยเลย ค่ะวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เดือนเก้า ผ่านไปหกวันบวบเหลี่ยมเขาเริ่มโตมากแล้ว อันนี้อยู่ข้างนอก เอาเน็ตมาลอง ถ้าเขาเปื้อนดินแล้วลูกจะไม่สวย อันนี้อยู่ในตะกร้า แล้วก็เอา ตะแกรงวางไข่ที่ไม่ใช้แล้วเอามาวางรองค่ะ ค่ะ ส่วนทางนี้เขาก็ลูกเขาเริ่มโตแล้ว จริงๆก็เก็บได้แล้ว แต่เอาไว้ก่อนค่ะ